สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะเด้อ เสียงรถเสียงล้านเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ติดหนทางค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by สาวสกลนะคะ วันนี้สาวสกลสิพามาตัดต้นมิ้นนะคะ ตัดใบมิ้นไป ใบ ล้างแล้วก็ตากแห้งนะคะ อันนี้ทานได้แล้วก็เอาไว้เป็นชาดื่มนะคะ อันนี้เราก็จะขุดเอาไปปลูกย้ายกระถาง เพราะว่าเราจะย้ายกระถางเออต้องเราต้องเอากระถางนี้ออก เพราะว่าเราจะต้องขุดดินอีกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องขุดดิน เพราะว่ามันสถานที่มันต้องกว้าง เพราะว่าที่เราเต็นท์ที่เราสั่งมามันใหญ่นะคะ พ่อใหญ่สั่งใหญ่มานะคะ นี่สาวสกลก็จะตัดตัดตัดเอา ใบของเพิ่นเอายอดของเพิ่นไป เอาไปไว้ทากินกับขนมจีนแน่ สาระแหน่สวยๆงามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ กับบรรยากาศ กับบรรยากาศสวยๆงามๆนะจ๊ะโอเคนะคะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามรับชม ที่ปลูก ต้นมิ้นท์เราใหม่ต้นสะระแหน่ เราเอาผ้ายางลงก่อนนะคะเพื่อไม่ให้รากไม้โผล่ขึ้นมาไม่ให้หญ้าให้รากไม้โผล่ขึ้นมานะจ๊ะ เราก็จะยิงยิงยิง พ่อใหญ่ก็จะยิง
Jag ska ta och ta trycka ner.
โอบโอบโอบ
Så jag likadant här.
เวลาชก
Mera kakor och
อยู่ นี่นะคะเราก็จะเย็บอย่างนี้ ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเอาคม เอาปุ๋ยคอกของเรามาใส่นะจ๊ะ
Välkommen! Hej!
Sådär. Så. เสร็จแล้วเราก็จะไปเอาปุ๋ยมาใส่
Snyggt, snyggt!
นะคะคุณขอกเข้าซองขอก ไส้เดือนเยอะมาก มองงานไม่เรียน
Ja.
หลายล้านตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋าไส้เดือน ปวดเห็นปะ ไส้เดือน
Vad tror du?
อืม เราจะเอาผสมกับดินที่เราขุดไว้ข้างบนนะคะ แล้วเราจะไปเอาดินข้างบน
Så.
นี่นะคะ ปาด <laughs> คือดอก <laughs> ลงปากอีดีในแม่
Mm, gott, gott, gott. Gott, gott, gott.
มากเห็ดเล่นได้เพิ่น ได้ผัวผู้เฒ่าเฮงคือเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ย ผัวผู้อื่นเป็นคือผัวสาวสกลบ่
Sådär.
พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่ คือเด็กหน่อยได้ดาว ได้เมียเด็กหน่อยไว้แห้งเป็นเด็กหน่อยให้สิเป็นผู้ให้เป็นผู้ใหญ่ตาม
Ska vi åka upp och titta?
เสีย อืม เราจะไปเอาดินข้างบนที่เราขุดนะคะ ที่เราต้องใช้ประโยชน์ของเขา เราต้องใช้ประโยชน์จากเขา โอ้ยต้นบลูเบอร์รี่ของเขา นะ ดอกไม้ นี่นะคะ เราจะเอาตรงนี้ไปปลูก
Oj, oj, oj.
<laughs> หัวใหญ่หัวเลยอ๋อเดี๋ยว มีเกต
Ja.
พี่น้องจากห้าวขันไว้หมอนี้หน่อยๆห้าวเดียวว่ามันสิบ่แตกนะคะ แตกเต็มเลยนะคะนี่นะคะเราจะเอาดินตรงนี้ลงไปด้วย เราจะลงตัวนี้ลงไปปลูก คนอะ ปาด
Nej du, man bryter av den här.
<laughs>
Får ta en spade.
พ่อใหญ่หัวเลย พ่อใหญ่ไปเอาไม้ ขุดนะคะ
Ska hämta det här.
พ่อใหญ่ไปเอาผัวค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ ขุดบ่ได้เราจะขุด ให้มันเสร็จ ต้องขุดกว้างนะคะต้องขุดออกเบิดเลย เพราะพ่อใหญ่สั่งอันใหญ่สั่งเต็นใหญ่นะ ก็เลยว่าเมื่อนี้เขาจะเสียเอาหินเอายางมาส่งค่ะ เขาก็เสียวางไว้ทางหน้าบ้านเลย รถก็ไปจอดรถเก่าลงมาจอดไว้ข้างบ้าน งานช้างค่ะ งานช้าง งานช้าง ว่าสิให้มันแล้วงานนั้นรับใบประกาศลูกคือสิบ่แล้วดอก เพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็มีงานสวน เป็นงานสวนให้เขาเจ้าอีก ต้องขุด ผมพี่น้องเอ้ยงานช้างเลยค่ะ อากาศมันร้อนเนี่ยก็เว้นเฮาก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ
Tänkte om man skär i rutor så här så går det ju att lägga lite lättare.
ว่านะเอาดินเอาดินตรงนี้ไปนั่นนะคะ
Kanske
ว่านะหัก
eh, kanske ska ta jorden för sig. Fylla på jord och sen plantera, vad tror du?
อ๋อ ได้ค่ะ
För det här är ju inte, håller ju inte ihop någonting.
มา
Jag tror vi gör så.
อ๋อ จะเอาดินไปแล้วก็เอา หากไป เดี๋ยวสิเอาไปหอมกันมันไปบ่ได้นะคะ เพราะว่าหาก มันบ่ได้จับ อืม
Oh.
ปัวใส่วินห่ออยู่บ่แอนสติง
Nej, det tror jag inte. Ja.
Kan odla till henne
Ja, ja men varför inte?
อืม
Vi kan ta med.
อืม จะไปให้อัน <coughs> หม่องที่เฮาเฮ็ดงานนะคะสิเอาไปปลูกให้เพิ่น
Mäktiga rötter. Jävlar vad det växer kors och tvärs.
Försiktig ไปละค่ะ ไปแล้วไปแล้ว เป็นได้ทุกอย่างให้เราเลยนะคะผู้ชายคนนี้ ต้องขอบคุณนาง ที่มีนางในวันนี้ ที่เจอนางในวันนั้นที่นามีนางในวันนี้นะคะ เจอกันเจอกันครั้งแรกเลยนะคะ เจอกันครั้งแรกได้มา นางก็เอามาอยู่ด้วยเลยนะคะน้องจ๋าเป็นได้ทุกอย่างสั่งได้ทุกอย่างมาเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ผัวผู้เฒ่าแทนที่สิไปเป็นผู้ใหญ่คือเขา แต่เขากลับมาเป็นเด็กน้อยคือเฮาโอ้ยเงินเจ้าของ <laughs> นี่ ครับ
Mm.
นานนานนาน มาแล้ว
Det där tror jag räcker, va?
อ๋อเด้
Så.
ใช่แล้ว
Färdigt. Nej,
ทักทักทัก
nästan.
ฮะ
Nästan.
Nästa.
Och så får vi vattna ordentligt sen. Men det tar vi sen va?
Jag har jag har vatten jag sparar in tunna.
Ja, vad bra.